มาลุยกันเรื่องการยกกำลังของเมทริกซ์ครับผมมาดูกัน เขาให้เมทริกซ์ A มาคือ 0040 จงหา A กำลัง 10 เป็นไงแม่เจ้าเอา A เนี่ยคูณกัน เป็นไงครับ10 ครั้งก็คือยกกำลัง 10 ถูกปะถ้าในโจทย์ลักษณะนี้ครับน้องต้องหาความสัมพันธ์ของมันให้เจอเราลองคูณไปสัก1รอบ2รอบ3รอบหรือ4รอบเนี่ยประมาณนี้ไม่น่าจะเกินนี้น้องจะเห็นความสัมพันธ์ของมันแล้วเราจะหากำลังไกลๆเนี่ยก็ไม่น่าจะยากอะไรมาดูพร้อมกันครับผม เอา a กำลัง2ก่อนa กำลัง2ก็คือ a คูณ a ถูกปะพี่เบิร์ดก็ใช้ประกบคู่รวมล่างนะครับเห็นไหมมีประโยชน์ 0 0 4 0 นี่ ประกบคู่รวมล่างเลย 0 0 4 0 ปึ๊บปึ๊บประกบคู่รวมล่างครับ ตัวแรกได้ไปแล้วครับปึ้ง0ตัวนี้ได้0ออกมาก็คือ0นั่นเอง โอเคปะ แถวที่2ครับ ปึ้ง0ตัวนี้ก็0โอเคหลักที่2ก็เป็น0เนาะ เคลียร์เนาะแถวที่1เรียบร้อยครับต่อไปแถวที่2ครับประกบคู่รวมล่างปึ้ง4คูณกับ0ตัวนี้เป็น0ตัวนี้ก็เป็น0ก็ออกมาเป็น0อยู่ดี โอเคปะไปหลักที่2ของแถวที่2ครับปึ้งประกบคู่รวมล่างปุ๊บ0ถูกไหมตัวนี้ก็0กับ0ก็ออกมาเป็น0อีกโอเคเนาะก็คือแถวคูณกันหลักนั่นแหละปกติไม่มีอะไร ต่อไปครับเนี่ย a กำลัง2เป็นเมทริกซ์0แล้วต่อไป a กำลัง3 a กำลัง3เนี่ยมันก็คืออะไรครับมันก็คือ a กำลัง2แล้วก็คูณ a ถูกปะฐานเหมือนกันคูณกันเอาเลขชี้กำลังมาบวกกันตัวนี้ก็คือกำลัง1บวก2ก็คือ3โอเค เพราะฉะนั้นเราจะได้อะไรเนี่ย a กำลัง2เนี่ยมันคือเมทริกซ์0ถูกปะ ไปคูณกับ a ไปคูณกับ a ยังไงยังไงมันก็จะต้องออกมาเป็นเมทริกซ์0อยู่ดี เคลียร์เนาะ a กำลัง4ก็เหมือนกันครับ a กำลัง4เนี่ยมันก็คือ a กำลัง2คูณด้วย a กำลัง2ถูกปะมันก็คือเมทริกซ์0คูณเมทริกซ์0น่ะ ยังไงก็จะต้องออกมาเป็นเมทริกซ์0นั่นเองเคลียร์เนาะไม่มีอะไรเลยเพราะฉะนั้นครับไล่ไปเรื่อยๆครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บน้องก็จะได้ a กำลัง10เนี่ยออกมาเป็นเมทริกซ์0อยู่ดี เคลียร์เนาะจบแล้วข้อนี้ ตอบเมทริกซ์0โอเคสบายๆเนาะไม่มีอะไรง่ายๆอันนี้ข้อนี้มันง่ายๆดูต่อครับข้อ2พี่เบิร์ดเลื่อนขึ้นให้หน่อยนะมาดูกัน หา a กำลัง2ก่อนเหมือนเดิม 1 2 0 1 1 2 0 1ประกบคู่รวมล่างครับปึ้ง ปึ้งแถวคูณกับหลักปกติโอเค1คูณ1ได้1ตัวนี้ได้0ถูกป่ะรวมกันก็คือได้1โอเคไปตัวถัดไปครับตัวนี้ได้2ตัวนี้ได้2รวมกันก็ออกมาเป็น4ครับ โอเคเนาะต่อไปแถวที่2ครับปึ้งไปคูณเป็น0ไปคูณเป็น0ออกมาเป็น0โอเค ตัวถัดไปไปคูณปุ๊บเป็น0คูณ2ก็คือ0ตัวนี้เป็น1ก็ออกมาเป็น1ก็จะได้1401โอเคไหมเราลองคูณต่อครับคูณต่อพี่เบิร์ดใช้สัญลักษณ์แบบนี้แล้วกันนะคูณต่อไปเลย พี่เบิร์ดก็เอาไอ้ตรงนี้ครับ1401เนี่ยไปคูณกับอะไรไปคูณกับ a เหมือนเดิม ก็คือ1201ตัวนี้เป็น a กำลัง2ไปคูณกับ a มันจะต้องออกมาเป็น a กำลัง3ถูกปะเราแอบใส่ไปก่อนตัวนี้มันจะต้องเป็น a กำลัง3ถูกไหมเพราะตัวนี้เป็น a กำลัง2โอเคใส่เลย คูณครับเดี๋ยวเอาอีกสีหนึ่งคูณให้ ปึ๊บ ปึ๊บประกบคู่รวมล่างปึ้งปึ้งตัวนี้เป็น1ครับตัวนี้เป็น0ถูกปะ4คูณ0ก็คือ0ออกมาก็คือ1ตัวถัดไปครับ1ไปคูณ2คือ2ตัวนี้เป็น4รวมกันก็ต้องเป็น6ถูกปะ โอเคแถวที่2ครับตัวนี้เป็น0ตัวนี้เป็น0ออกมาเป็น0ตัวถัดไปตัวนี้0คูณ2ก็คือ0ตัวนี้เป็น1ก็ออกมาเป็น1ก็จะได้ อะไรครับ1601เป็น a กำลัง3เรียบร้อย โอเคไหมคูณต่อคูณต่อ คูณต่อคูณ1201ไอ้คำตอบที่ได้มันก็ต้องเป็น a กำลังเท่าไหร่ a กำลัง4ถูกป่ะ คูณเลยแถวคูณหลักปึ้ง ปึ้งประกบคู่รวมล่างไป1คูณ1ก็คือ1ตัวนี้ก็คือ0ออกมาก็คือ1คูณต่อครับตัวนี้เป็น2ตัวนี้เป็น6รวมกันเป็น8คูณต่อครับตัวนี้เป็น0ตัวนี้เป็น0ก็ออกเป็น0ตัวนี้เป็น0ตัวนี้เป็น1ก็คือ1ก็จะได้1801นั่นเอง ไปเรื่อยๆครับจนถึงอะไร a กำลัง10นั่นเอง ทีนี้ถ้าเราตาดีๆเราจะสังเกตเห็นแล้วครับว่าเฮ้ย a กำลัง10มันต้องเป็นรูปร่างหน้าตาแบบไหน น้องดูสิว่านี่ กำลัง2ก็คือ4กำลัง3คือ6กำลัง4คือ8แต่ว่าตัวที่เหลือเหมือนเดิมนะ101 101 101เหมือนเดิมเลยเห็นปะ a ก็คือ101เห็นไหมเพราะฉะนั้นถ้าในพจน์ทั่วไปเนี่ยเราจะได้ a กำลัง n มันออกมาแล้วเดี๋ยวลองข้อตรงนี้ก่อนนะ ถ้าพจน์ทั่วไปเนี่ยครับมันจะได้ a กำลัง n เป็นรูปนี้ ตัวนี้เหมือนเดิม1 0 1เนี่ยเหมือนเดิมครับ มองเห็นไหมอ้าว เราบอกมองไม่เห็น มองเห็นเนาะโอเค1 0 1ครับข้างบนเนี่ยมันจะคือ 2n ไง อันนี้เรียกว่าพจน์ทั่วไปถูกป่ะถ้า เป็น1ก็คือ a กำลัง1ถูกป่ะ n เป็น1ปุ๊บตัวนี้ก็จะเป็น2ได้รูปนี้เห็นไหม พจน์ที่2ครับ n เป็น2ก็เป็น a กำลัง2เห็นไหมตัวนี้จะเป็น4กำลัง3 n เป็น3ตัวนี้จะเป็น6กำลัง4เป็น8เห็นไหมเพราะฉะนั้นกำลัง10ครับก็คือ2คูณ10ก็จะเป็น20นั่นเองก็จะเป็น1 20แล้วก็0แล้วก็1ก็ตอบ โอเคเนาะตอบรูปนี้ โอเค1 20 0 1นั่นเองเพราะฉะนั้นพี่เบิร์ดกำลังจะบอกอะไรกำลังจะบอกให้เราหาความสัมพันธ์ของมันให้เจอโอเคไหม ทำไปสัก 2-3 รอบไม่น่าจะเกิน4รอบเนี่ยควรจะเห็นแล้วว่าเฮ้ยความสัมพันธ์มันคืออะไรแล้วเราก็ฝึกคิดไอ้ประกบคู่รวมร่างเนี่ยให้เร็วนั่นเองโอเคเนาะสบายๆต่อไปครับข้อ entrance เอาอะไร เมทริกไปประยุกต์กับ อะไรเรื่องอะไรตรีโกณถูกไหมตรีโกณยากไหม จะว่ายากก็ยากสำหรับคนที่ไม่เข้าใจถูกป่ะแต่ถ้า คนเข้าใจก็จะบอกว่าเอ้ยก็ไม่ยากลองทำดูลองทำดู ให้เมทริก A มาครับคือ cos sin ลบ sin cos ถูกป่ะ A กำลัง4บวก i เท่ากับเมทริก0ถูกไหมเพราะฉะนั้นตรงนี้เราจะได้อะไรออกมาเนี่ย เราจะ รู้ว่าเขาบอกใบ้มาว่า A กำลัง4เนี่ย เท่ากับย้ายเมทริก I ไปก็คือลบ i นั่นเอง i คือเมทริกเอกลักษณ์ถูกป่ะตรงนี้เก็บไปก่อน ปืดตรงนี้ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็คือให้หาอะไร ให้หา a กำลัง4นั่นแหละไม่มีอะไรอ่ะมาลุยกัน หา a กำลัง2ก่อน เราก็จะได้อะไรครับ cos เซตา sin เซตา ลบ sin เซตา แล้วก็ cos เซตา ประกบคู่รวมล่างครับไปคูณกับเหมือนเดิม cos เซตา sin เซตา ลบ sin เซตาแล้วก็ cos เซตา มาช่วยพี่ครับประกบคู่รวมล่าง ปึ้ง ตัวนี้ได้อะไรเอ่ย cos คูณ cos ได้ cos กำลังสองถูกปะพี่เบิร์ดขอย่อแล้วกันนะขอย่อเป็น c กำลังสอง cos กำลังสอง ลบ sin กำลังสองได้ตัวแรกออกมา โอเคปะ ตัวที่สองครับก็จะได้ cos sin พี่เบิร์ดก็จะได้เป็นอะไรครับ cos sin ตัวนี้ก็เป็น sin cos ไอ้ cos sin เนี่ยมันก็คือ sin cos ถูกปะรวมกันก็คือ2 sin cos ได้เลย โอเคเนาะโอเคเนาะย่อเป็นแบบนี้ แถวที่2ครับก็จะได้ลบ sin cos ตรงนี้ก็คือลบ sin cos รวมกันก็คือลบ2 sin cos โอเคต่อไปครับลบ sin กำลังสองตัวนี้เป็น cos กำลังสองก็คือ cos กำลังสองลบ sin กำลังสองนั่นเอง ได้ตัวนี้ออกมา โอเคป่ะโอเคป่ะ เคลียร์เนาะเคลียร์เนาะทีนี้ไอ้ตรงนี้มันต้องแปลงนิดนึงนะว่าเฮ้ยไอ้ cos กำลังสองลบ sin กำลังสองเนี่ยมันคืออะไรมันคือสูตรนี้ครับหาที่จดนะ มันคือ cos อะไร cos 2เซตานั่นเอง นี่มันคือ cos 2เซตาขอเท่ากับข้างล่างแล้วกันมันก็คือ cos กำลังสอง ลบ sin กำลังสองเซตา โอเคป่ะหรืออีก2สูตรมันก็คือ2 cos กำลังสองลบ1กับ1ลบ2 sin กำลังสองก็ว่ากันไปแต่ว่าข้อนี้เราจะใช้สูตรนี้ เราใช้ cos กำลังสองลบ sin กำลังสองแสดงว่าตรงนี้มันคือ cos 2เซตานั่นเอง และไอ้2 sin cos เนี่ยมันคือ sin 2เซตาไง sin 2เซตาก็คือ2 sin เซตา cos เซตาแบบนี้ ข้อนี้มันเช็คเราว่าเรารู้เรื่องมุม2เท่าหรือเปล่าเพราะฉะนั้นครับเราจะได้ a กำลังสองตัวนี้ออกมาคืออะไรก็คือ อะไรครับ cos 2เซตา นี่กับตัวนี้ก็คือ sin 2เซตา โอเคตัวนี้ก็คือลบอะไร ลบ sin 2เซตา โอเคไหมตัวนี้ก็คืออะไรครับ ตัวนี้ก็คือ cos 2เซตาเหมือนเดิม โอเคป่ะ ตัวนี้คือ a กำลังสองครับ ต่อไปเราจะหา a กำลังสามแล้วก็เหมือนเดิมครับเราคูณ a เข้าไป พี่เบิร์ดขอเขียนตรงนี้นะ cos เซตา sin เซตา ลบ sin เซตา แล้วก็ cos เซตาแบบนี้ ประกบคู่รวมล่างเลยปึ่งขอใช้สีแดงโยงนะ ปึ่ง ปึ่งแบบนี้ออกมา ค่อยๆทำค่อยๆทำครับเราก็จะได้อะไร ตัวแรกออกมาก็จะคือ cos 2เซตาแล้วก็ cos เซตาถูกปะ แล้วตัวนี้ล่ะก็คือลบ sin 2เซตาแล้วก็ sin เซตา ข้อนี้จะยากนิดนึงนะสำหรับคนที่ไม่แม่นตรีโกณต่อไปอันนี้คือตัวแรกเนาะต่อไปครับไปประกบกับตัวนี้ก็จะเป็น cos 2เซตาแล้วก็ sin เซตา ตัวนี้ล่ะก็จะเป็นอะไรครับ ตัวนี้เป็น cos 2เซตา sin เซตาแล้วก็ตัวนี้ก็คือ sin 2เซตาแล้วก็ cos เซตานั่นเอง โอเคป่ะอันนี้ได้อีกตัวหนึ่งโอเคแถวที่1เรียบร้อยครับต่อไปแถวที่2แถวที่2ก็จะเป็นตัวนี้ก็คือลบไซน์2เซตาแล้วก็ cos เซตา ตรงนี้ก็จะคือลบไซน์เซตาแล้วก็ cos 2เซตาขอเขียนเลยแล้วกันนะ ลบไซน์2เซตาแล้วก็ cos เซตา โอเคแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นลบไซน์เซตา cos 2เซตาเราเอา cos 2เซตาขึ้นก่อน เพราะว่ามุม2เซตามันอยู่ข้างหน้าเนาะ โอเคลบ เดี๋ยวนะตรงไหนวะ <laughs> ตรงนี้ลบ cos 2เซตาแล้วก็ไซน์เซตานั่นเอง โอเคได้ตัวหนึ่งครับต่อไปตัวนี้ก็ไปประกบก็คือลบไซน์2เซตาไซน์เซตา ต่อไป ตัวนี้ก็จะเป็น บวก cos 2เซตาแล้วก็ cos เซตา โอเคไหมได้ตัวนี้แล้วทีนี้มันคืออะไรมันคืออะไรตัวนี้ มันคืออะไร มันคือเรื่องอะไรเอ่ยมันคือเรื่องการหามุมประกอบถูกป่ะเรื่องไซน์ a บวก b ไซน์ cos cos ไซน์เครื่องหมายเป็นไงครับเหมือนเดิมถูกป่ะแต่ถ้าเป็นเรื่อง cos ก็คือ cos cos ไซน์ไซน์เครื่องหมายตรงข้ามถูกไหมเพราะฉะนั้นสูตรมันคือโอ้โหเขียนมันก็จะยาวเนาะ ไซน์ a บวก b พี่เบิร์ดเขียนแบบนี้แล้วกันจำว่าไง ไซน์ cos cos ไซน์เครื่องหมายเหมือนเดิมถ้าตัวนี้เป็นบวกก็จะคือบวก โอเคป่ะถ้าตัวนี้เป็นลบมันก็จะคือลบ โอเค แล้ว cos ล่ะcos a บวก b เราก็จะได้อะไรครับ cos cos sin sin เครื่องหมายตรงข้ามถ้าตัวนี้เป็นบวกตัวนี้จะเป็นลบถ้าตัวนี้เป็นลบตัวนี้จะเป็นบวกนั่นเองโอเค แล้วมุมก็คือจับมาทำอะไรกันเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างเลยแล้วกันเนาะแบบนี้ ตัวแรกครับตัวแรกเนี่ย cos cos sin sin เครื่องหมายอะไรครับเครื่องหมายตรงข้ามถูกไหมเครื่องหมายตรงข้ามแสดงว่าตรงนี้ครับ เราลบอยู่เราก็จะจับมุมมาบวกกันนั่นเองโอเคป่ะเราก็จะได้ตรงนี้ครับ cos cos อะไรนี่ไง cos cos sin sin เครื่องหมายตรงข้ามถ้าตรงนี้เป็นลบมุมมันก็จะบวกกัน เราก็จับ2เซตามาบวกกับเซตาเป็น cos 3เซตาได้เลย โอเคป่ะ เขียนเนาะเขียนเนาะอันนี้ก็คือการแยกมุมมันออกมา โอเคแยก2เซต3เซตาเนี่ยคือ2เซตาบวกเซตาแล้วก็กระจายมาเป็นรูปนี้แต่ตัวนี้เขาทำย้อนกลับไง cos cos sin sin เครื่องหมายตรงข้ามแล้วก็ย้อนกลับมาตัวนี้เป็นลบมุมมันก็เลยต้องบวกกันโอเคไหม ต่อไปตัวนี้ล่ะ cos cos sin มันก็คือ sin cos ถูกปะ sin cos cos sin เครื่องหมายเหมือนเดิม โอเคไหมโอเคไหม sin cos cos sin เครื่องหมายเหมือนเดิมนี่มุมแรกเราใช้เป็นนี่ sin cos ถูกปะแล้วก็ cos sin เครื่องหมายเหมือนเดิมโอเคไหม มันบวกกันอยู่แสดงว่าเราก็ต้องจับมุมมาเป็นไงครับมาบวกกันแล้วก็จะได้ sin เซตาบวกกับ2เซตาก็คือ sin 3เซตา แบบนี้ โอเคปะโอเคปะ ทีนี้ไอ้ตัวนี้เราสามารถทำไงได้เราดึงลบออกมาก่อนได้ไหมได้เราดึงลบออกมา ถ้าเราดึงลบออกมารูปร่างหน้าตาจะเป็นยังไงครับมันก็คือลบแบบนี้ก้อนนี้ sin 2เซตาแล้วก็ cos เซตา บวกด้วย cos 2เซตา sin เซตามันจะเป็นรูปนี้ถูกปะเล็กหน่อยนะไม่เป็นไร sin cos cos sin เครื่องหมายเหมือนเดิมอีกแล้วถูกปะตัวนี้บวกกันก็จับมุมมาบวกกันครับ2เซตาบวกกับเซตาก็คือ3เซตาแต่ติดลบข้างหน้าก็จะเป็นลบ sin 3เซตาแบบนี้ โอเคไหม ตัวนี้คืออะไร cos cos sin sin เครื่องหมายเหมือนเดิมถูกป่ะแต่ตัวนี้เป็นลบถูกไหมเราก็จะได้แล้วครับ cos 2เซตาลบเซตาก็จะเป็น cos เซตา โทษทีครับโทษทีครับ พี่ผิดเองครับตัวนี้ cos cos sin sin เครื่องหมายตรงข้ามแม่เจ้าก็เขียนอยู่ cos cos sin sin เครื่องหมายตรงข้ามตัวนี้เป็นลบมันก็เลยต้องจับมุมมาบวกกันนั่นเองก็คือ2เซตาบวกกับเซตาเป็น3เซตา เป็น cos 3เซตาโอเคครับกลายเป็น a กำลัง3นี่โอเคไหมมุมตัวนี้มันติดลบมันอยู่ตรงนี้เราก็เลยมองไอ้ตัวนี้เป็นตัวตั้ง cos cos sin sin เครื่องหมายตรงข้ามตัวนี้เป็นลบก็ต้องกลับมาเป็นบวกนั่นเองโอเคป่ะมุมมันจะต้องเรียงแบบนี้นะถ้า2เซตาอยู่ข้างหน้าตัวนี้2เซตาก็อยู่ข้างหน้าด้วยโอเคเนาะ cos cos sin sin เครื่องหมายตรงข้ามตัวนี้เป็นลบก็กลับมาเป็นบวกนั่นเอง ได้ a กำลัง3แล้วเพราะฉะนั้นเราก็ลองเดาดูซิว่า a กำลัง2คือตรงนี้ ดู a กำลัง1ก่อนนะ cos sin sin cos ถูกป่ะ ตัวนี้เป็นลบ ต่อไป a กำลัง2 cos 2เซตา sin 2เซตา sin 2เซตาแล้วก็ cos 2เซตาเห็นไหม เซตามันเพิ่มขึ้นทีละ1ป่ะ ถูกป่ะตัวนี้เป็นเซตาตัวนี้เป็นเซตาตัวนี้เป็น2ตัวนี้เป็นเซตาตัวนี้เป็น2แต่ cos sin sin cos เนี่ยเหมือนเดิม cos sin sin cos เหมือนเดิมลบก็อยู่ที่เดิมเพราะฉะนั้นเราจะได้ความสัมพันธ์มาแล้วครับพอกำลัง3ก็เป็น3เซตา cos sin sin cos เห็นไหม3เซตาลบอยู่ที่เดิมเพราะฉะนั้นเราจะได้ a กำลัง4ออกมา a กำลัง4เราก็จะได้อะไร cos 4เซตา แล้วก็ sin 4เซตา ลบ sin 4เซตา แล้วก็ cos 4เซตานั่นเอง เท่ากับลบ i ลบ i ก็คือเอกลักษณ์ถูกป่ะแบบนี้ ถ้าเอกลักษณ์ก็คือ1001ถูกไหมแต่ถ้าลบ i ก็ยัดลบเข้าไปครับก็เป็นแบบนี้ โอเคมีค่าเท่ากับข้อใดเซตามีค่าเท่ากับข้อใด ก็นี่ไง ดูนะเราหาตัวไหนก็ได้เราหาตัวไหนก็ได้สมมุติว่าพี่เบิร์ดหาตัวนี้ครับ cos 4เซตาเท่ากับลบ1พี่เบิร์ดก็ไปเขียนข้างบน <coughs> cos 4เซตาเท่ากับลบ1โอเคไหมทีนี้เราก็ต้องรู้ครับว่า cos อะไรเป็นลบ1ถ้าจำเรื่องนี้ได้ขอเขียนตรงไหนดีที่ไม่มีละขอเขียนข้างบนแล้วกัน cos เนี่ยพี่เบิร์ดให้ trick ในการจำมุมแบบนี้ครับ เดี๋ยวจะไปว่าละเอียดเรื่องตรีโกณอีกทีหนึ่งนะ cos มุมจริงๆตัวนี้ก็คืออะไรครับ0 90 180 270แล้วก็360โอเคป่ะ ให้จำแบบนี้ครับ cos มันคล้ายๆเลข0ก็ขึ้นไปข้างบนคือ0 0ออกมาเป็น1แล้วก็ลบ1เพราะฉะนั้นลบ1เนี่ยมันอยู่ที่180องศา เคลียร์เนาะ เราก็จะได้ตรงนี้ครับ cos 4เซตา ก็คือ cos 180องศา โอเคป่ะ องศาเนาะ cos กับ cos ก็เจ้ากัน เพราะฉะนั้น4เซตาก็คือ180องศาเพราะฉะนั้นครับเราจะได้เซตาออกมาแล้วเอา180หาร4ก็จะได้เป็น45องศานั่นเอง ตอบข้อคอควายหรือข้อ3นั่นเอง โอเคเนาะข้อนี้จะต้องได้เรื่องตรีโกณหน่อยเขาเช็คเรา2อันก็คือมุม2เท่าแล้วก็เรื่องของมุมประกอบโอเคไหมไซน์ cos cos ไซน์เครื่องหมายเหมือนเดิม cos cos ไซน์ไซน์เครื่องหมายตรงข้ามนั่นเองโอเค ต่อไป N43 ครับ มาหาความสัมพันธ์กันอีกนิดหนึ่ง บอกว่าถ้า A B เป็นเซตของเมทริกซ์กำหนดให้ A เท่ากับ1101ยกกำลัง n โดยที่ n เป็นจำนวนเต็มบวกโอเคไหม B เป็นรูปนี้ข้อใดต่อไปนี้เป็นจริงเรามาหาทีละอันครับเรามาหาทีละอัน เราหาอะไรก่อนเขาก็บอกว่า A เป็นเซตจำกัด B เป็นเซตจำกัดก็คือหาเซตจำกัดกับเซตอนันต์นั่นเองก็ดูความสัมพันธ์จำได้ไหมเราก็คือเอาไอตัวเหมือนข้อ1เนี่ยมาหาความสัมพันธ์โอเคข้อนี้เขาก็เช็คเรานั่นเอง หา A กำลังสองกันก่อนครับ 1 1 0 1แต่ว่าพี่เบิร์ดหา1 1 0 1หา a กำลังสองครับประกบคู่รวมล่างเลย ปึ้งปึ้ง ตัวนี้ได้อะไร1ตรงนี้ได้0ก็ออกมาเป็น1โอเคไหมตัวนี้ได้1คูณ1ก็คือ1ตัวนี้ก็อีก1ก็รวมกันเป็น2โอเคแถวที่2ครับตัวนี้เป็น0ตัวนี้เป็น0ก็เป็น0ตัวนี้เป็น0ตัวนี้เป็น1ก็เป็น1ตัวนี้ได้ a กำลังสองออกมา โอเคป่ะหาต่อ1 1 0 1ประกบคู่รวมล่างเลยเดี๋ยวเปลี่ยนสีให้หน่อย ปึ้งปึ้งออกมาเป็นอะไร ตัวนี้เป็น1ตัวนี้เป็น0ถูกไหมรวมกันก็คือ1ตัวนี้เป็น1ตัวนี้เป็น2รวมกันคือ3ตัวนี้เป็น0ตัวนี้เป็น0ออกมาเป็น0ตัวนี้เป็น0ตัวนี้เป็น1ออกมาเป็น1ตัวนี้ได้ a กำลัง3พอมองเห็นยัง1301อ่ะไปต่ออีกนิดนึงแล้วกัน1101ขออีกรอบเดียวก็น่าจะเห็นความสัมพันธ์ของมันแล้วล่ะ ประกบคู่รวมล่างปึ้ง ออกมาคืออะไรตัวนี้เป็น1ตัวนี้เป็น0ก็ออกมาเป็น1ตัวนี้เป็น1ตัวนี้เป็น3ออกมาเป็น4ตัวนี้เป็น0ตัวนี้ออกเป็น0ก็เป็น0ตัวนี้เป็น0ตัวนี้เป็น1ก็ออกเป็น1 a กำลัง4เห็นปะมันก็จะเพิ่มไปเรื่อยๆตัวนี้เป็น a a กำลัง2คือ2 a กำลัง3คือ3 a กำลัง4คือ4ที่เหลือเป็น1 0 1เหมือนเดิมมันก็ไปเรื่อยๆโอเคไหมไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นเราจะได้ a ก็คือเป็นเซตอนันต์เพราะฉะนั้นครับ a เป็น เซตอนันต์ โอเคป่ะข้อไหนเป็นจำกัดก็ตัดทิ้งไปไม่เอาไม่เอา โอเคป่ะนี่เป็นไง เหลืออยู่คอควายกับงองูเป็นไงโยนเหรียญไหมจะบ้าเหรอทำอีกนิดนึงทำอีกนิดนึงอย่าเพิ่งไปโยนเหรียญนิดเดียวก็เห็นแล้วมาลุยกัน หา b ครับลบ1 0แล้วก็0ลบ1ลบ1 0 0ลบ1มาโยน โยนคืออะไรโยนคือโยนเส้นไปนะไม่ใช่โยนเหรียญ โอเค ตัวนี้1คูณลบ1คูณลบ1ก็คือ1ถูกไหมตัวนี้เป็น0ก็ออกมาเป็น1ตัวนี้เป็นอะไรครับ ตัวนี้เป็น0ตัวนี้เป็น0ออกมาเป็น0ตรงนี้ เป็น0ตรงนี้เป็น0ออกมาเป็น0ตัวนี้เป็น0ออกมาลบลบเป็นบวกก็คือ1นี่ได้ b กำลัง2ออกมา ตัวนี้คือ b โอเค พอมองเห็นไหม ถ้าเราจะไปทำต่อเราก็จะได้รูปเดิมอ่ะลองทำให้ดูอีกอันหนึ่งก็ได้ครับ-1 0 0 -1แต่จริงๆไม่ต้องทำแล้วนะจะเห็นภาพแล้วแหละปึ้งปึ้ง ตัวนี้1คูณกับ-1ก็คือ-1ครับ โอเค ตรงนี้เป็นอะไร ตัวนี้เป็น0ถูกป่ะตัวนี้เป็น-1ตัวนี้เป็น0รวมกันก็คือ-1ถูกป่ะไป หลักที่2ก็จะคือ0กับ0ก็คือ0ต่อไปแถวที่2ครับก็จะคือ0กับ0ก็คือ0ตัวนี้เป็น0กับ-1ก็คือ-1เห็นไหมได้ b กำลัง3ออกมาเห็นภาพยัง-1 0 0 -1กลับมาที่เดิม-1 0 0 -1ตัวนี้เป็น1 0 0 1เพราะฉะนั้นไปเรื่อยๆมันก็จะมีอยู่2ตัวมันก็จะคือเป็นอะไรครับ มันก็จะคือ i กับลบ i นั่นเองก็จะมีอยู่2ตัวเพราะฉะนั้นแล้วเราจะได้ว่า b เนี่ยเป็นอะไร b เป็นนี่เป็น i กับลบ i ถูกป่ะก็จะเป็นเซตจำกัดนั่นเอง มีอยู่2ตัวครับ เพราะฉะนั้นเราเลยตอบข้อคอควายนั่นเอง A เป็นเซตอนันต์ B เป็นเซตจำกัดตอบคอควายโอเคป่ะเรียบร้อยครับการหา ยกกำลังเมทริกซ์อย่างยาวเลยเนาะคลิปนี้โอเคป่ะแต่ว่าให้รายละเอียดที่สุดแล้วแล้วน้องก็จะได้เอาไปฝึกแล้วก็ต่อยอดต่อได้นั่นเองโอเคเนาะการยกกำลังเมทริกซ์ก็เรียบร้อยครับเดี๋ยวเราจะไปลุยเรื่องการหา det หรือว่าชื่อเต็มมันคือ determinant กันโอเคไปลุยกันเลยว่ามันมีลักษณะการทำอย่างไรได้บ้างไม่ว่าจะเป็น1มิติ2มิติ3มิติเดี๋ยวจะพี่เบิร์ดจะเอาทริคดีๆมาฝากครับผมไปลุยกัน จบไปแล้วกับคลิปดีๆที่พี่เบิร์ดนำมาฝากถ้าชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องนี้ด้วยนะครับแล้วก็เพื่อไม่ให้พลาดในการติดตามดีๆน้องๆอย่าลืมกดกระดิ่งติ๊งๆเพราะเวลาที่พี่เบิร์ดลงคลิปใหม่มันจะแจ้งเตือนน้องๆทันทีน้องๆจะได้เข้ามาสามารถเรียนรู้ได้อย่างต่อเนื่อง พี่เบิร์ดขอให้ทุกคนมีความสุขในทุกๆวันขอให้สนุกไปกับการเรียนรู้เส้นทางหรือความฝันหรือเส้นชัยเนี่ยอยู่ไม่ไกลหรอกไม่มีอะไรสามารถมาทำให้เราท้อใจได้ถ้าเราเดินหน้าไปเรื่อยๆนึกถึงเต่าครับขอให้ทุกคนเป็นเหมือนเต่าแล้วเราจะเข้าเส้นชัยกันทุกคนครับขอให้มีความสุขในทุกวันครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ